วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบแปด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว หากภายในไม่มีความสงบนิ่ง ภายนอกก็ไม่อาจแสดงพลังได้ ปกครองแบบมีน้ำใจ ประชาจะซื่อสัตย์จริงใจ นับแต่โบราณมาเมื่อมีประเทศย่อมต้องมีประชาชน มีประชาชนย่อมมีการปกครอง คำว่าการปกครองหมายถึงเรื่องของมหาชน ซึ่งแตกต่างจากกฎหมาย คำว่ากฎหมายคือขีดจำกัดที่สั่งให้คนห้ามทำอย่างชัดเจน ส่วนการปกครองเกี่ยวพันกับงานใหญ่งานเล็กด้านต่างๆของความคิด การศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ การทหาร และการบริหารจัดการเป็นต้น ประโยคที่ว่า ปกครองแบบมีน้ำใจ ประชาจะซื่อสัตย์จริงใจ หมายความว่า ผู้นำที่อูเหวยจะปกครองแบบเรียบง่ายและอลุ่มอล่วย ไม่ขูดรีดภาษีอย่างโหดร้าย เมื่อสภาวะแวดล้อมของสังคมผ่อนคลาย ผู้คนจะมีพื้นที่พัฒนาได้อย่างอิสระ ทุกคนไม่มีความกังวล และไม่เก็บตัวอยู่เฉยๆ ดังนั้น ประชาชนจึงมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและพึงพอใจ คำว่ามีน้ำใจ อักษรจีนเขียนว่า เมิ่นเมิ่น แปลว่าไม่มีเจตนา โอบอ้อมอารี ส่วนคำว่าซื่อสัตย์จริงใจ อักษรจีนเขียนว่า ฉุนฉุน แปลว่า ซื่อสัตย์เรียบง่าย เมื่อจิตภายในโอบอ้อมอารี ภายนอกจะหนักแน่น เมื่อการบริหารมีความเรียบง่าย ประชาชนจึงเรียบง่าย ปกครองแบบมีน้ำใจ คือเหตุ ประชาชนซื่อสัตย์จริงใจ คือผล เช่นเดียวกับในประเทศร่างกาย หากคนเราไม่ใช้สมองให้ไปแทรกแซงอย่างเหลวไหล เพียงแต่ทำตามกฎธรรมชาติ รักษาความว่างเปล่าสงบนิ่งของจิตภายใน ร่างกายอันเป็นเครื่องมือวิเศษนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติ ช่วยเราแบกรับภารกิจแห่งชีวิต ให้เรามีอายุยืนยาว แต่คนส่วนมากใส่ใจร่างกายด้วยการดูเพียงดัชนีแสดงผลต่างๆ ไม่สนใจความรู้สึก พูดคุยแต่วัตถุ ไม่พูดคุยเรื่องจิต ดังนั้นจึงทุ่มเทบำรุงรักษากายสังขาร เติมสารอาหารอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายกลับทรมานร่างกายจนเสียหาย ทุกคนล้วนมีส่วนประกอบของธรรมชาติ คุณธรรมหล่อเลี้ยงกาย เต๋าบำรุงจิตใจ ซึ่งเป็นการบำรุงรักษาที่ดีที่สุด หากขาดคุณธรรมและฝ่าฝืนเต๋า จะบำรุงรักษาอย่างไร ก็ต่อชีวิตไม่ได้ ในชีวิตคนเรา เรื่องที่สามารถทำได้ด้วยวิธีเชิงเพิ่ม บางครั้งใช้วิธีเชิงลด อาจทำได้ดีกว่า หากอยากรวบรวมพลังไว้ที่ใด นอกจากเพิ่มพลังใหม่แล้ว การลดการสิ้นเปลืองที่ไม่จำเป็น ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเช่นกัน การปกครองแบบมีน้ำใจ ดูคล้ายเลอะเลือน แต่บางครั้ง ความยากที่จะเลอะเลือนมิใช่ความโง่เขลา แต่เป็นการเหลือพื้นที่ว่างไว้ นี่เป็นความใจกว้างและโอนอ่อนผ่อนตามที่เกิดขึ้นหลังจากเข้าใจกฎแล้ว การที่จะให้ประชาชนเชื่อฟัง วิธีที่ดีที่สุดคือ ไม่มีอะไรให้ประชาชนเชื่อฟัง เช่นนี้ทุกคนจะไม่ต้องยุ่งยากใจระหว่างเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังดี เมื่อคนเราสงบนิ่ง สามารถได้ยินเสียงจากจิตภายใน ซึ่งจิตใจคนจะไม่มีความชั่วร้ายเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ เช่นนี้จึงสามารถรักษาความเรียบง่ายไว้ได้ การปกครองแบบมีน้ำใจ เรียกได้ว่าเป็นการปกครองด้วยอูเหวยในระดับสูงสุด เมื่อทำได้ถึงการทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ ใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ลดการแข่งแย่ง เสริมสุขภาพ ประโยคที่ว่าทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ คือไม่ให้ความทะยานอยากทำให้วุ่นวาย ไม่ถูกอารมณ์ชักจูง หากจิตว่างเปล่า ดังนั้นจึงสว่างแจ่มใส ประโยคที่ว่าใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน หมายถึง ภายในมีเต้าเต๋อเต็มเปี่ยม ได้รับเพียงพอ ดังนั้นจึงไม่เกิดความโลภและร้องขอ เมื่อจิตบริสุทธิ์จะลดการแข่งแย่ง เมื่อความเป็นอยู่ได้รับการใส่ใจจะเสริมสุขภาพ คำว่าแข่งแย่งมีความหมายว่าเกิดขึ้นมาจากจิต หากคนเราสามารถลดการแข่งแย่งลงได้ ก็จะอ่อนโยนและไม่ทำผิดต่อผู้อื่น คนเราสามารถเสริมสุขภาพได้ จึงมีการเตรียมพร้อมจากภายใน ด้วยความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ กุญแจสำคัญของการปกครองแบบมีน้ำใจ อยู่ที่ความสงบนิ่งในจิตใจ หากจิตภายในไม่มีความสงบนิ่ง ภายนอกไม่อาจแสดงพลังได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ แปด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด